แหม มาแบบนางเสือเลยค่ะ มองไปเชียว ค่ะ
โอ้โห สงสัยสองคนนี้มาจากปารีสแน่เลย
ปารีสนะคะ
พูดอังกฤษได้ไหมคะ อ้าวเชิญแนะนำตัวเลยค่ะ
ได้เหรอคะ
My name is Lady Gaga
โอ้
กาก้ามาเองเลย
เลดี้กาก้ามาเองเลยคนที่สองคะ
แล้วอีกคนละคะอีกคนละคะ พี่อาย
สวัสดีค่ะ ชื่อลิซซี่นะคะ
อ่ะน้องลิซซี่มาจากไหนคะ มาเป็นเสือดาวเชียว
เอ่อเพิ่งมาจากเรียนต่างประเทศค่ะ
ที่ไหนคะ
เอาชื่อปารีสค่ะ
ปารีสอ๋อ แล้วอีกคนแล้วอีกคนมาจากไหนนะคะ อ๋อ มาด้วยกันทำไม อ๋อ แนะนำตัวก่อนนะคะ แนะนำตัว เอาแบบเป็นทางการ เอาเต็มที่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ เลดี้กาก้า นะคะ ส่งตัวเองเข้าประกวดเพราะเพื่อนๆบอกว่าหนูสวยค่ะ
ตบมือหน่อยค่ะ ค่ะ อีกคนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ เอิ่มน้องดวงนะคะ หญิงแม่นะคะ ส่งเข้าประกวดค่ะ น้องดวงนะคะ น้องดวงเป็นคนเอาเป็นสาวกรุงเทพนะคะ แต่แม่น้องดวงเป็นคนเชียงใหม่ พ่อเป็นคนเชียงรายเจ้า น้องดวงมาเรียนที่กรุงเทพ แต่น้องดวงอยู่ภูเก็ตค่ะ ค่ะ ค่ะ ไม่รู้ทำไมเพื่อนชอบบอกว่าน้องดวงแอปน้องดวงไม่ได้แอปเลยค่ะ
ชื่อจริงชื่อจริง
ลิซซี่ค่ะ
แล้วรวมรวมกันเป็นอะไรคะ
ลิซซี่ดวง
ค่ะ
อ้าวน้องน้องลิซซี่ดวงกับน้องเลดี้กาก้ามีความ
น้องเลดี้กาก้านะคะ
สามารถพิเศษอะไรคะ
เพลงสากลหรือเปล่า
น้องดวง น้องดวงไม่มีความสามารถแต่น้องดวงสามารถท่อง A ถึง Z ได้ค่ะ
โอ้ สมแล้วค่ะที่มาจากปารีส <laughs> และอีกคนละคะ เลดี้คะ
สามารถเอ่อ สามารถเต้นเพลงกินตับชาววังได้ค่ะ
เพลงนี้ใครเคยใครร้องเป็นบ้างกินตับชาววัง อ๋อเพลงเดียวกัน อืมแต่เต้นแบบชาววังอ๋อ
อ๋องามอย่างไทย
งามอย่างไทยใครอยากดูบ้างเอ่ยพร้อมแล้วใช่ไหมเอาใครก่อนเอา A ถึง Z หรือตับชาววัง <laughs> เอาตับชาววังก่อนใช่ไหม พี่คะขอเพลงตับหน่อยค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่โปรดิวเซอร์ ค่ะแหมดูท่าทางจะถูกใจใครหลายคนเลยกับกินตับชาววัง เออต่อไปเป็นที่เราลุ้นมาก A ถึง Z ค่ะ อ๋อ A ถึง Z ไม่เป็นไรนะคะ ไปพักผ่อนก่อนได้นะคะ อ๋อ ค่ะสองคนนี้ก็น้อง ลิซซี่ดวงนะคะกับ น้องเลดี้กาก้าค่ะพักผ่อนก่อนได้นะคะเชิญค่ะ ค่ะสวยงามมาก